女士们。
ว่าก็ถ่ายไว้สักนิดนึงก็ยังดี
นี่โคตรใหญ่เลย
เออ เนาะ
พี่มันแต่ถ้าไปแบบของหน้าหน้า
ลืมมาตัวเอง
ตร คุณจะถึงจุดหมาย
ก็คือห้าสิบกิโลเมตรรอบภูลังกาที่พี่เห็นนี่เขาเรียกว่าภูลังกา ครอบคลุม สองจังหวัดก็คือนครพนมกับหนองคายเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นบึงกาฬ นี่เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของจังหวัดของอำเภอ ตอนนั้นพี่เขาหาให้เราไม่เอาเอง
อ๋อ
แล้วเราก็จะไปทางธรรมชาตินะคะเราจะขึ้นกันอย่างนี้ Follow me
<laughs>
เสียงแหบ
เอาอยู่นะ กันดารขนาดนั้น
เพราะตอนนี้ที่น้องไปอย่างนี้ ก็คือว่าพวกพี่เคยไปนครพนม
โห
ขากลับที่ไปอยู่ด้านนะ เต่าหมดเลย
คิดเอาเอง
นี่นี่นี่เต่าคู่
เลือกเยอะ เลือกเยอะเหมือนกัน
อีกสิ
<laughs>
เออ
โรงแรมมาสองสามทุ่ม
อันนี้
หน้าฝนเดือนไหนคะ
ถ้าสวยสุดกรกฎาสิงหาแล้วก็ได้ชุดตัวด้วย ใช่หนูดังกว่าหนูอีกนะแต่เช้าอ่ะพี่แล้วจนบ่าย
ต่อแล้ว คืออะไรอ่ะ
หนู หรือคนไทยเรียกว่าหญ้ารีแพร
แปลว่า
ที่แบบที่ได้ยินแบบรีแพรรีแพรนี่แหละ
เหมือนกัน
ถ้าหน้าฝนนะคะตามนั้นเลย waterfall
ตรงไหนอ่ะข้างหน้าเหรอเออเนาะ
พี่ความชัวร์แล้วพี่เคยเจอไหมคะ ตาม
เร็วเหมือนกันนะ
เพราะว่าไม่ได้มีนักท่องเที่ยวแล้วเราก็ เข้าไปอ่านในรีวิวเขาก็บอกว่าฉันว่าจะแวะแล้วก็ค่อยถึงอะไรยิงยาว
ใช่ มันจะเป็นเหมือน
แต่อันนี้จะเป็นจิ๋วๆเท่านี้
กังหันลม
พี่จับดูนะคะใบเขาจะคล้ายๆกันกับต้น
ขอดูหน่อยได้ไหม
อุ้ยโอ้โห
<laughs> มาเห็ดค่ะทุกคน
โอ้ย
เห็นเห็ดไหมคะ
ถ้าเป็นผู้หญิงแต่ว่าตอนนี้ผู้ชายมาขออะไรได้หมดนะคะเรียกว่าขนมดินหรือบักมีดิน
อยู่บนต้นเด้อ
นานเห็นไหมเธอพี่
หาว่า
เอาไปตำ
ขนุนดินเหรอคะ
โอ้โห ม่วงอีหลีม่วงกระดอกกระเดี่ยน้องกำลังจะตุย
ยุงก็จะ
นี่เขาเรียกเครือเครือนี่คล้ายๆพวกกาฝากนี่มัน
เหมือนจังหวัดไหนนะที่มีพระอยู่ข้างในในโพรงอ่ะ
ใช่ที่เป็นสั้นเนี่ย ต้นนี้คือคือมันพอด้านขวานะคะ ด้านขวานี่คือเถาวัลย์ เนี่ยต้นจริงคือมันมันมันบ้วนออกมาแล้วมันถุยออกมานะเห็นไหม
อืม
เนี่ย ที่บอกว่านักบุญแห่งป่า เห็นไหมถ้าเธอไป
พี่ไทยเองค่ะ
ถ้าเธอไปถ้าเธอไปกับคนอื่นเธอจะไม่ม่วนเหมือนฉันนะหญิงฉัน
พามาเที่ยวถ้ำนาคีนะคะ
เออ
ม่วนนะฉัน happy นะ
สนุกมากเลยจ้ะทุกคน
พูดเยอะดิชอบ แต่ก็ก็ไม่พูด
แนะนำให้มานะคะ แล้วน้องไกด์ก็ชื่อ
น้องขนมเค้ก
น้องขนมเค้กนะคะ คนนั้นที่มีเป้ไทยนะจ๊ะ ยังไม่สดละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็สด
นี่ จุดที่เก้าแล้วแป๊บเดียวเห็นจุดที่ต้นต้นคอนแคนนี่
เนี่ย
โอ้ยตื่นตื่น
เอาไกลหน้างานแล้วพี่จอ
คุณคุณ
ใบขี้หนอน
อ่า รู้จัก
ก็จะเป็นปี